วันนี้เวลา 8:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ซึ่งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการจาก 11 ประเทศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 16-18 ตุลาคม 2567 เพื่อเปิดโอกาสให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง 11 ประเทศ ได้นำเสนอผลงานประสบการณ์แนวคิด และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของครู ที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในแต่ละรุ่น รวมถึงต่อยอดและสนับสนุนการทำงานของครู และความต้องการการพัฒนาและสนับสนุนครูและแต่ละประเทศ โอกาสนี้ทรงฟังการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 ทั้ง 11 ประเทศ อาทิ นางชิวหลวนเพนนีชง จากสาธารณรัฐสิงคโปร์ ครูการศึกษาพิเศษที่มีความบกพร่องทางสายตานำเสนอวิธีการเรียนที่มีประสิทธิภาพสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น ใช้เทคนิคการสอนที่มีสามารถนำไปใช้ได้จริง โดยใช้มือและหูในการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ และโต้ตอบกับสื่อการเรียนรู้ รวมถึงแนะนำเทคโนโลยีช่วยเหลือแบบลงมือปฏิบัติ และนายนิวัฒน์เงินงามมีสุข ประเทศไทย ครูการศึกษานอกโรงเรียนบ้านโมโคคี ผู้บุกเบิกศูนย์การเรียนรู้ชุมชน พื้นที่เขาแม่ฟ้าหลวงจังหวัดตากนำเสนอเรื่องกาแฟและการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต แสดงให้เห็นถึงการจัดการชุมชน เพื่อพัฒนาอาชีพที่เชื่อมต่อกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบรรเลงดนตรีไทย ร่วมกับครูเครือข่าย มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี วงดนตรีสายใยจามจุรี และวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสครบ 10 ปี รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในบทเพลงพระราชนิพนธ์ชุดภาษาพาสนุก ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและการนำเสนอผลงานของครู รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศอาเซียน และติมอร์เลสเต ประเทศละ1รางวัล มอบรางวัลทุก 2 ปี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เริ่มครั้งแรกในปี 2558 เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ โดยในปี 2568 เพิ่มอีก 3 ประเทศ ได้แก่สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ราชอาณาจักรภูฏาน และประเทศมองโกเลีย รวม 14 ประเทศ นอกจากนี้มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ยังดำเนินกิจกรรม After Award Activity เพื่อต่อยอดการทำงานและขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ให้แก่ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อครู ลูกศิษย์ และวงการการศึกษาอย่างเป็นที่ประจักษ์